สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มีใจความดังนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราได้สั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะ เป็นพระคัมภีร์ตอนที่พระเยซูคริสต์ได้บัญชากับอัครทูตก็คือพวกสาวกของพระองค์นะคะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่พวกสาวกของพระองค์นะคะ มาถึงพวกเราที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้านะคะ เราก็เป็นสาวกของพระเจ้าที่นำข่าวดีไปถึงผู้คนนะคะ การที่เราจะนำข่าวดีเรื่องของพระเจ้าไปสู่ผู้คนเนี่ย เราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ เราพร้อมที่จะทำงาน mission ก็คือภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราก็คือนำข่าวดีเรื่องของพระเยซูให้ผู้คนได้รู้ว่าพระเยซูได้มาบังเกิด ได้ถูกตรึงที่บนไม้กางเขนเพื่อชำระความผิดบาปของเรา และในวันที่สามพระเยซูก็ฟื้นขึ้นมาจากความตาย อันนี้คือข่าวดีข่าวประเสริฐที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราทุกคนนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้อพระคัมภีร์สองข้อนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่เรารู้นะคะ แต่ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราวันนี้เรามาทบทวนด้วยการว่าพระเจ้ามอบภารกิจ พระ พระเจ้ามอบงานอะไรให้กับเรานะคะ ก็คือการพูดเรื่องของพระเยซูให้กับผู้อื่น ให้พวกเขาได้เรียนรู้และได้มาเชื่อในพระองค์นะคะ นี่คืองานของเราที่เป็นลูกของพระเจ้าที่เป็นผู้เชื่อที่เราต่างก็ต้องรับผิดชอบกับพระเจ้านะคะ และทุกวันนี้คำถามก็คือทุกวันนี้เราทำอยู่ไหมคะ เราอาจจะไม่ได้ไปบอกข่าวดีไปประเทศอื่น ไป หมู่บ้านอื่นแต่เราสามารถที่จะ เป็นพยาน ชีวิตที่ดีกับคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนบ้านของเราได้นะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เราทำงานที่พระเจ้ามอบให้อย่างสัตย์ซื่อต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำหากพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดที่จะ รับใช้พระเจ้าได้มากขึ้นก็ขอพระเจ้าที่จะทรงนำ ที่เราเองก็จะ มีชีวิตแบบอย่างที่ดี และมีชีวิตครอบครัวที่ ดีด้วยเช่นกันนะคะเมื่อเรามีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่มีพระเจ้าเนี่ย ผู้อื่นก็ จะเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตครอบครัวของเรานะคะ ถ้าหากเรามีชีวิตที่ไม่แตกต่างจากเพื่อนบ้านของเราที่ไม่ได้เป็นเพื่ออ่าไม่ได้เป็น ผู้เชื่อไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเราก็ไม่ต่างอะไรเราก็ไม่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้ กับ เพื่อนบ้านของเราได้นะคะขอพระเจ้าที่จะ เมตตาช่วยเราที่เราเองก็จะเริ่มจากตัวเราก่อนเริ่มที่จะเรียนรู้พระคำของพระเจ้ามากขึ้นเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อที่เราจะสามารถเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะเริ่มจากครอบครัวของเราก่อน ค่อยๆไป สู่สังคมแล้วก็ เพื่อที่เราเองก็จะมีชีวิตที่ดี ขอพระเจ้าที่จะช่วยเรานะคะด้วยกำลังของเราเราเป็นมนุษย์ที่มีความอ่อนแอเราไม่สามารถที่จะ ทำดีได้ตลอดนะคะขอพระเจ้าช่วยเราพึ่งพาพระเจ้าเยอะๆพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ เสริมกำลังเรานะคะ พระเจ้ามอบ mission ก็คือพันธกิจของ พระองค์ให้กับเราแล้วนะคะพระองค์จะไม่ทิ้งเราไว้นะคะพี่น้อง พระองค์จะช่วยเรา พระองค์จะสนับสนุนเรา เพื่อที่เราเองก็จะ สามารถ ทำได้นะคะคนที่ไปได้เร็วคือคนที่มีภาระใจ ที่จะทำงาน ที่จะลงมือทำงานของพระเจ้านะคะ เมื่อเรารู้แล้ว เราก็ลงมือทำ ในส่วนที่เราทำได้นะคะ เมื่อเราได้เป็นแบบอย่างที่ดีเราทำในส่วนของเราแล้ว สิ่งที่เกินกำลังของเราก็เราก็พึ่งพาองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของ มีสิทธิอำนาจเป็นเจ้าของทั้งใน สวรรค์แล้วก็ในแผ่นดินโลกนะคะ พระเจ้ามี สิทธิอำนาจเหนือสิ่งเหล่านี้ หมายถึงพระเจ้าพระเยซูคริสต์นะคะ พระองค์ก็ช่วยเราได้ด้วยเหมือนกัน ในข้อพระคัมภีร์ได้บอกนะคะ เมื่อเรา ออกไปและ นำข่าวดีไป ถึงผู้คนมากมายมาเป็นสาวกของพระเจ้าแล้วเนี่ย เมื่อพวกเขา ได้ต้อนรับหรือได้เชื่อในพระเยซูและได้เรียน เรื่องของพระเจ้ากับผู้รับใช้แล้วนะคะ เขาก็ต้องทำอีกสเต็ปต่อไปก็คือจงรับบัพติศมาพวกเขา ในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เป็นพระเจ้าสามพระภาคของ พวกเรานะคะ ไม่ได้ รับบัพติศมาในนามของ แพทไม่ใช่แบบนี้นะคะ แพทไม่สามารถช่วยพี่น้อง ให้พ้นจากความบาปได้นะคะ แพทก็มีส่วน ในงานของพระเจ้าโดยการเชิญชวนพี่น้องมาถึงพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำ เวลาเราจะนำใครมาถึงพระเยซูเราต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ใช่เป็นผู้ที่ทำนะคะ พระเจ้าเป็นผู้ที่นำเขามา เราแค่เป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้ เป็นภาชนะ ที่เชิญชวนคนคนนั้นมา ขอพระเจ้าช่วยนะคะ ที่เราเองก็จะไม่แย่งเกียรติของพระเจ้า เมื่อเราทำส่วนของเราตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อเขา ได้เรียนรู้ของพระเจ้าแล้ว ไม่เพียงแค่เรียนรู้ ก่อนที่จะรับบัพติศมาแล้วก็ไม่ใส่ใจแล้วหลังรับบัพติศมาแล้วไม่ได้นะคะ เราในด้านร่างกายเราเราก็ต้อง รับประทานอาหารในด้านร่างกาย ในฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็ต้อง เรียนรู้พระคำของพระเจ้าเพื่อที่เราจะ มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุวชนจนถึงผู้สูงวัยเลยนะคะ ทุกวัยหรือไม่ใช่แค่ ผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาช่วยเรา อนุชนก็มีสังคมของอนุชน เราสามารถเชิญชวนเพื่อนของเรามาเรียนรู้ พระคำของพระเจ้าได้ เราสามารถเชิญชวนเพื่อนของเรามา ทำกิจกรรมที่โบสถ์ มาเล่นกีฬาที่โบสถ์ เล่นบาส หรือเรียนรู้พระคำของพระเจ้านะคะ ทุกๆเย็นวันเสาร์ก็จะมียุวชนแล้วก็มีอนุชนนะคะ อนุชนสามารถเชิญชวนเพื่อนของเรามาได้นะคะ และ ในวันเสาร์ที่สิบแปดนี้นะคะ ก็มีการจัดงาน mission นะคะ ก็คือเราจะประกาศเรื่องของพระเจ้า ประกาศความรักของพระเจ้านะคะ งาน mission เนี่ย มีสำหรับทั้งคนที่เชื่อพระเจ้าแล้ว แล้วก็คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะคะ พี่น้องไม่ต้องเข้าใจผิดว่างาน mission คือเราเชิญชวนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามา เราไม่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่แบบนี้นะคะเราก็ต้องถามคำถามกับตัวเองด้วยเหมือนกันเราได้ทำภารกิจของพระเจ้าอะไรในส่วนไหนได้บ้าง นอกจากเราเชิญชวนเพื่อนของเราและญาติพี่น้องของเรามาแล้ว เรายินดี ที่จะติดตามและเรายินดีที่จะอธิษฐานเผื่อ พี่น้องกลุ่มที่เข้ามา ร่วมภารกิจ mission ของเราในคืนวันเสาร์ไหมนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำที่เราเองก็จะ ติดตามคนคนนั้นที่ได้มาแล้วนะคะไม่ใช่มาแค่ ในงาน mission นี้เท่านั้นนะคะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำถ้าหากพี่น้องที่มาเป็นเพื่อนของเราหรือ เราสามารถติดต่อเขาได้เราก็สามารถที่จะอธิษฐานเผื่อแล้วก็ติดตาม ความก้าวหน้าที่จะอยากจะเข้ามา ร่วมในกิจกรรมที่โบสถ์หรือ พระเจ้า ก็ทำงานของพระองค์และเราก็ต้องทำในส่วนของเราด้วยเหมือนกันนะคะการเกิดผลพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำ ขอพระเจ้าช่วยนะคะที่เราเองก็จะรักษาสิ่งสารพัดสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ย เราก็ยังคงที่จะต้องรักษาตลอดชีวิตของเรานะคะ ไม่เพียงแค่ มีกิจกรรมแล้วค่อยกระตือรือร้นเท่านั้นนะคะเราจำเป็นต้องในชีวิตประจำวันของเราเราจำเป็นต้องสะสมพระคำของพระเจ้าและเรายังคงต้องรักษาพระวจนะของพระเจ้าตลอดชีวิตของเราด้วยเหมือนกันนะคะ พระเจ้าอย่างที่หนึ่งก็คือพระเจ้ามอบ งานก็คือภารกิจของพระองค์ให้กับเราแล้ว พระองค์จะทรง อยู่ด้วยพระองค์จะทรงสนับสนุนเราเพื่อที่เราเองก็จะสามารถที่จะ ร่วมรับใช้กับพระเจ้าไปได้ ด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าช่วยที่เราเองก็จะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง ให้พระเจ้านำชีวิตของเราเพื่อที่เราจะสามารถประกาศผ่านคำพูดของเราหรือผ่านชีวิตที่ดีของเรา ขอพระเจ้าที่จะนำเรานะคะพระเจ้าจะอยู่กับเราจนกว่าจะสิ้นยุคนะคะไม่ใช่แค่ วันนี้ไม่ใช่แค่วันอาทิตย์ที่เรามานมัสการเท่านั้นพระเจ้าจะอยู่กับเราที่เชื่อในพระองค์ เสมอ และพระองค์ก็ จะ ช่วยเราให้เราทำงานของพระองค์ได้นะคะเมื่อเรามีใจ ที่จะทำงานของพระองค์พระเจ้าจะเป็นผู้ที่เสริมกำลังและจะช่วยเราค่ะเราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนในตลอดทั้งวันนี้ในการเตรียมงานไม่ว่าจะด้านการขายของใน งานมิชชั่นเย็นนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังที่เราจะร่วมรับใช้ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เรียนรู้ปรับเข้าหาซึ่งกันและกัน เพื่อที่เราเองก็จะสามารถทำงานของพระองค์ได้มากขึ้น พระเจ้าทรงนำช่วยเหลือ ทุกๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารหรือในด้านของการเตรียมการแสดง หรือในด้านของการเป็นพยานก็ดี ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำทรงอยู่ด้วยกับเราทุกๆคนในการทำงานร่วมกันอย่างมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี ที่เราได้มีส่วนในภารกิจของพระองค์ ที่ทางขอฝากทุกๆรายการไว้กับพระองค์ และขอพระเจ้าเมตตาที่ฝนจะไม่ตกใน เย็นนี้ ขอพระเจ้านำทุกๆคนที่เข้ามาที่นำไปสู่การเรียนรู้พระคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าทำงานในจิตใจของพี่น้องทุกๆคน ที่พวกเขาเองก็ได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์ ที่ทางขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน